Hello สวัสดีครับผมตูนนะครับผมกับ Agar Ep2 ฮะโอเคไป reset เน็ตมาแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมก็ หวังว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้จะดีขึ้นเยอะหรือน้อยหรืออะไรก็ว่าไปนะ แต่ผมจะไม่พูดว่ามันไม่แหลกนะเพราะว่ามันก็ยังแหลกอยู่ นะผมก็นั่นแหละนะ อัดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะพยายามไม่ตายบ่อยอย่างที่บอกแต่คือ EP 1แม่งเน็ตเน่าจริงๆนะเล่นไม่ไหว แบบ มันกระตุกอะ กระตุกแล้วมันโดนยิงอะมันไม่ใช่โดนยิง คือมัน โดนกินนะฮะ พูดง่ายๆคือเน็ตกระตุกมาก กระตุกจริงๆเลย อ้าวหัวห่าว มาเป็น007เลย โอเคตัวผมก็โอเคใหญ่ปานกลางแล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยใหญ่มาก นะผมก็ยังมีโอกาสโดนกินได้เยอะ ค่อนข้างจะเยอะเลย ไม่น่าพูดเลยว่าแหลกน้อยลง ก็จะแหลกเท่าเดิมนะไม่เป็นไร นะโอเค EP ที่2แล้วเนาะ นะค้าง ไม่รู้ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้เปิดอันดับนะ คนเยอะมาก เลยคนเยอะมากๆโอ้โหตัวใหญ่ๆเยอะมากๆเลย มันเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเซิร์ฟถึงแหลกอ่ะ ผมก็ไม่รู้ แต่คือมันค้างมากเลย ผมไม่รู้จะทำไงดี ที่มันให้มันไม่แหลกเลยอ่ะ ก็อยากอัดนะแต่คือมันแหลกไงประเด็น โอเคขออภัยที่เงียบนะฮะจะใส่ ประกอบแล้วกันเนาะ อย่าพยายามไปตรงมุมนะฮะผมแนะนำว่าพยายามอย่าไปตรงมุมนะฮะ เพราะ มันจะมีโดนคนโดนบีบเราตัวใหญ่ๆจะบีบเรา พอเราจนมุมปุ๊บเราจะตายนะครับผม โอเคนะ เพราะว่า นั่นแหละ จนมุมเราก็จะตาย มุน โอเคนะ ไปแล้ว มาทางนี้ปุ๊บนะครับ ยิง ไม่ยิงดีกว่า ตัวใหญ่เยอะมาก ยิงไปไม่มีสิทธิ์รอดนะฮะ ยิงไปนี่ไม่มีสิทธิ์รอดนะครับ พยายามจะไม่ตายบ่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าตายบ่อยๆเนี่ย มันจะหัวร้อนไง ประเด็น นะ เพราะว่านั่นแหละ จะยิงดีไหม ไม่ยิงนะ โอ้ย คนตัวใหญ่แม่งอยู่บนหัวทำอะไรยากมากเลยอะ จริงๆนะ คือทำอะไรก็ตาย ทำอะไรก็ตายนะครับ ก็คือแบบยังไงมันเซิร์ฟเวอร์มัน lag มัน lag ที่เซิร์ฟเวอร์หรือมัน lag ที่ โอ้ ผมจะไม่อยู่มุม เพราะว่ามันมีคนจะเอาผม แล้วผมก็ตายนะครับ โอเค เอาใหม่นะผม ก็ไปปรับปรุงเน็ตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตายกันอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ย จริงๆนะฮะ คือผมไม่ได้ทันตั้งตัวไง คือตายเลย อัปโหลดแน่นอนฮะ EP 2 อีกกับ EP 1ฮะ โอ้ย ขออภัยนะที่เล่นกากบท พยายามจะไม่ตายบ่อยนะ ก็ตายไปแล้วสามครั้งนะ สามสี่ครั้งนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันจะมีคนยิงด้วยไง โคตรสวย ช่องมันว่างไง อยากแคสเฉยๆ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งผมไม่สนฮะ ขอเล่นเฉยๆ แล้วคือไม่ตายบ่อยนะผม ก็ EP 2 ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะผม สวัสดีครับ